สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านเนาะค่ะเมื่อนี้เนาะค่ะก็เป็นมื้อวันที่ สิบสี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะแม่หมูก็จะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทาง ลูกสาวปู่ สามแปด จากกทมเนาะค่ะมาเบิ่งมาฟังไปน้ำกันเนาะค่ะว่า ลูกสาวปู่ จะได้เลขเด่นเลขเด็ดมาตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆแม่หมูค่ะ
ตัวเก่านะเลข
ครับปู
บนเปลี่ยนแปลง
กราบนมัสการครับผม
ค่ะ การนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
ครับ สูตรบนสามสูตร ครับ
มามาสองตัวสามตัว
มาสามตัว ครับ สูตรนี้ มาสามตัวปปู มีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีหนึ่งมีสามมีสี่ ครับ
เจ็ดคือเก่า มาเข้ากันเจ็ด
เจ็ดที่เก้าเนาะปู มีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีหนึ่งมีสามมีสี่ด้วยครับผม
ปูหมดนี่เจ็ดแปดผูกมันมาเจ็ดแปด
ครับ มาครบบนสามตัวปะปู
เออมาครบบท
มาครบบนสามตัว ครับ
เก่าเนี่ยเอาไป บ่เอา มันสูตรหนึ่งมันถือดีนบ่มีเก่า
บ่มีเก้า ครับ
เดี๋ยวน้องเข้ากันเบิด
เข้ากันเมื่อเล่นมาปู
หาตัวเข้ากันเบิดบ่มีเก่าตัวเดียว
อืม ครับ
บนไม่มีเก้า
บนไม่มีเก้า
ไปเป็นล่าง
อืมเก้ามาล่าง ครับปู
หลักหน่วยล่าง
เก้าอยู่หลักหน่วยล่าง อืมท่านผู้ชม
หกเก้าตัวเดียวแน่นๆ
หกเก้าตัวเดียวเลยปะปู
อืม
หกเก้าเจ็ดเก้าเนี่ยปะปู
ค่ะ
นั่นแหละคือเก่าละ
อืมคือเก้า เจ็ดนี่
เจ็ดนี่มักมักมาบนแห้งลักทิพย์ครับ
บนหลักสิบ
เจ็ด
มาทั้งบนทั้งล่างเลยปะปูเจ็ดเนี่ย
นั่นเออเจ็ด
ครับผม
มาบนแห้งก็
อืม
แต่ว่าล่างนี่เอาหกเก้าเนี่ยตัวเดียว
ครับ
หกเก้าตัวเดียวหนัก
ล่างเน้นที่หกเก้าตัวเดียว
นั่นเรียก
ครับปู
ก็ก็ปูถึงมาหกเก้าเนาะ
ครับ อืม
เห็นบ่หันเก้า สี่สูตรที่เก้าสี่ตัว
ครับ
ออกเก้าเก้า
อืม
เจ็ดสาม
ครับ
ด่าง
อ่า
เห็นบ่ ห้าห้า
ครับมาหามาปู
ที่สูตร
อืม อันนี้ชนกันที่เก้ากับสองมาปู
แน่นอนเก่า เก่าสองบอปูบ่มักสอง
สองเบา
ปูบ่มักสอง
เอาเก้า
เอาเก้าตัวเดียวไปใส่หกตัวเดียวได้หกเก้าตัวเดียว
ครับ หกเก้าตัวเดียว
นี่นี่ไผมักสองเก่ารถไว้อยู่นี่เก้าสองสองเก้าไผมักเก่า
อืม ครับ อืม
ปูบ่มัก
หกเก้าตัวเดียวที่ปู
หกเก้าตัวเดียวเด้อนี่ได้เก่าแน่นอนเด้อ
อืม ครับ
บ้านที่ตัวคนเก่าเห็นบ่หัน
อืม อืม
ปูว่าที่เก้าศูนย์บ่ว่าท่านปูซื้อเลยสองเก้าศูนย์มันออกออกเลย
ครับ เลขท้ายสามตัว
สามตัว
ครับปูอืม
เก้าเก้าเก้า มันต้องมีเก้า ออกมา
ครับ
เอาสองเก้าศูนย์บ่ว่าท่าน
อืม
ว่าที่ถือเก้าศูนย์ลังมันมันเป็นไปเก้าเก้าเนี่ย
ครับ
หมดเจ็ดสามทั้งหมดทั้งหลัง
ปู และลูกสาวอยู่กรุงเทพเพิ่นวางไดงวดนี้
มันกับ
หกกับเจ็ดบ่ปู
หกกับเจ็ดคือเก่า
อ่า
อืมค่ะ
เข้ากันคือเก่าเลย
หกกับเจ็ดบ่ปู
หกกับเจ็ด
อ่า
หกเก้าตัวเดียวเน้นเน้นล่าง
หก หกเก้าตัวเดียวพี่น้อง ถ้าของลูกสาวของลูกสาวปูอยู่กทมกะหกกับเจ็ดนะครับเนาะวิ่งหกกับเจ็ด
นี่เบิ่งเอาเด้อดินเด้อสี่ตัวมาตัวอยู่นี่
ครับ อืม
ปูบ่เอาสองมันมาเก่า มาเก่าแล้วเอาเอาเก่านี่ไปใส่
ครับ
หกเท่านั้นหกเก้า
เก้านี่มามาล่างมันว่าปูเก้าเนี่ย
มาล่าง
มาล่างคือบนมันมีเก้า
บ่บ่มีเก่าเด้อ
บนไม่มีเก้าเก้ามาล่าง
ปูปูให้เบิ่งเด้อ
ครับ
บ่มี
อืม
นี่ตัวนี้
อืม
ตัวนี้ มาสามตัวนี่ก็ถือดีคืออย่างเด่นนี่ก็ได้
ครับ
สามตัวสูตรสามตัวบน
อืม
เฮ็ดไปหลายตัวแห้งหลายแห้ง
อืม
เหล็กแห้งถือดี
อืม
อืม
นี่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 สูตรลักทิพย์สูตรลักทิพย์บนมาเขาเก็ดนี่
อืม อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์
หลักสิบบนเนาะปูเนาะ หลักสิบบน เจ็ด
ไปไปมักรูดก็รูดเลยวิ่งล้าน ล้านเปอร์เซ็นต์เก็ดบน
เจ็ดบนนี่ติปู
อืมแน่นอน
โอ้
เห็นบ่หัน
กับ
ศูนย์นี่เห็นบ่หันนี่
อืม
เจ็ดเห็นบ่หันนี่ลักทิพย์ตลอดเด่น
กับ อืม เจ็ดใช่ยังนะปูเจ็ดแปดเจ็ดห้าเจ็ดหกบ่ปู
ส่วนนั้นแหละปูมักเจ็ดแปด
อืม
เจ็ดแปดปูมักกว่าหมู่เท่านี้ขัดเป็นก็ที่เป็นเจ็ดหกเท่านี้บ่อยู่
ครับ อืม ครับ อืม
ส่วนนั้นเจ็ดแปดมันจะออกน้ำกันอยู่นี่มาแนวละตัว
ครับปู อืม
ลักทิพย์แท้แน่นอนเด้อนี่เด้อว่าถ้าพิจารณางวดนี่
หลักสิบบน
อืม เห็นบ่หัน
ครับ
ศูนย์ห้าเห็นบ่หันเก้าสี่เห็นบ่หัน เก้าหก เห็นบ่หันหนึ่งเห็นบ่
หนึ่งเก้า
เก้าเห็นบ่หันหนึ่งหนึ่ง
ครับ
หนึ่งเจ็ด ห้าสองเห็นบ่หัน
ครับ
เจ็ดสาม
อืม
ศูนย์เจ็ด เจ็ดแปด
เจ็ดแปด <laughs> มันจะบ่ได้บ่ปูเจ็ดห้าบ่ปู
บ่บ่
เจ็ดแปดเล่นมาปูบน
เอาผู้ที่บอกกันแม่มันมัน มัน มันบ่มาในบนทุกอันหานี่ก็ได้
ครับ
ซุ่มสามตัวมันบ่ผิดเสียแม่นนะ
อืม
ผู้จะให้เบิ่งเลยแม่
ครับผม
สูตร
สุดบน
สูตรบนสามตัว มาสามตัว มันบ่มีหาบ่มี
มันบ่มีหาติปู
บ่มีเก้าบ่มีศูนย์เด้อื
อ ม
ผู้ที่บอกให้อันสูตรมันถือดีนี่
ครับ
เบิดหัวหนึ่งแล้ว
อืม
หน้ากระดาษเต็มมัดแล้ว
ครับปู อยู่ทั้งพี่บ่ปู
บ่ เออนี่นี่นี่
ครับ
นี่
อืม
หน้ากระดาษหัวเก่าเตรียมมาแล้วนี่หัวนี่นั่นมันบ่มี
ครับ
นี่บ่มีศูนย์บ่มีเก้าบ่มีหานี่สามตัว
มันมีศูนย์มันมีเก้ามีหา
นี่เอาเจ็ดตัวเดียวเนี่ย
เจ็ดตัวเดียว
เจ็ดแปด
ครับ
นี่เจ็ดสี่ไปมักมีเท่านี้
เจ็ดแปดเจ็ดสี่เจ็ดหกบ่ปู
เออมีเท่านี้อะไรนี่นี่
ครับ
ไปมักเจ็ดนี่เอาไปใส่เจ็ดืสี่
อ ม
เจ็ดสี่เจ็ดแปดถึงปูหนักเท่านี้มัก
อืม ครับเอาแล้วปูที่ให้ไว้นี่นะครับผมมีเจ็ดหานี่ปู
นะ เออเจ็ดหานี่มันปูมาเบิ่งแล้วต้นมันผัดบ่มีหา
หาบ่มี
บ่มีหา
นี่มีเจ็ดแปดอยู่ปูที่ปูให้ไว้เจ็ดแปดมีเจ็ดหก
เออเออ เออตัวนี้มันบ่มีหาบันนี่นี่นี่
ครับ อืม หลายเจ็ดเก้าเดี๋ยวปูเก้าก็บ่มีมันบ่
เจ็ดเก้า บ่บ่มีบ่ต้องเอา
บ่มี อ่า
ใส่เจ็ดแปดกับเจ็ดสี่เท่านี้พอแล้ว
เจ็ดแปดเจ็ดสี่บ่ปู
เออ
เจ็ดเก้ากับเจ็ดเอ
สรุปแล้ว
เจ็ดเก้ากับเจ็ดหานี่ตัดบ่ปู
เออตัดตัดออกเลยบ่บ่ต้องมันบ่มีใน
ครับ
ในนี่นี่
ไปนะครับเนาะกับเจ็ดเก้า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเนี่ย
ครับเจ็ดหลักสิบเนาะปูเนาะ
เออ
อืม
นี่นี่นี่
ครับ
เก้านี่มันมาล่างนี่เก้า สองตัวนี่
ครับ
สองบ่เอาปูบ่มักสอง
อืม
นี่ สองมักสองคู่นี่คือเก้าแล้วนี่
เจ็ดเก้าเจ็ดหก
แต่ว่าปูมักตัวนี้แห้งกว่ามูลหกเก้า
ครับ
ล่างได้หกเก้าเด้อเจ็ดนี่มักมักมากบนลักทิพมัน
อืม อ่าเป็นเจ็ดสี่เป็นปปู
เออเจ็ดสี่เด้อ
อ่าเจ็ดสี่ได้อพี่น้องเด้อครับผม
เออ เออนี่แหละบน
เจ็ดสี่ใส่ไป
เจ็ดแปดเจ็ดสี่เท่านั้นพ่อ
ครับ
บน
อืมหลักร้อยยังเป็นเจ็ดแปดเก้าปูหลักร้อย
เออเออคือเก่านั่นสิ
ครับ อืม
นี่ละนี่เบื้องล่างออกเด้อนี่เด้อนี่เด้อ บ่ผิดจะเคลียอันนี้ก็ได้ล่าง
ครับ
นี่เบื้องยังนี่
ครับปู
ศูนย์แปดนั่นมึงดู
ครับผม
นี่คือกันเนี่ยหนึ่งสี่
อืม
นี่คือกันเนี่ย ห้าแปดอยู่นี่เห็นบ่
ครับ
วันนี้นี่เก้าสี่ตัวบางหัน บานมีเก้าเอาแต่เก้านี่มีใบใบท้ายเลยนี่ถือแล้วนี่
ครับปู
นี่
โอ้
แน่นอน
อืม
นี่หกเก้าตัวนั่งหนักมัน
หกเก้าตัวหนักอืมตัวล่างไม่มาปู
เออตัวนี้มันมันมาบนแล้วเจ็ดนี่
ครับ อืม
จะบ่เอาร่องไว้เนี่ย
ครับเพราะว่ามันติดเก่าหลักหน่วยเนาะปูเนาะ
เก่าทักไหม
ติดเก้าหลักหน่วยล่างครับแต่ว่าคันปูฟันให้เน้นให้คือหกเก้าตัวเดียวเนี่ยปอปู
หกเก้าตัวเดียวเลย
เก้าตัวเดียวโอ้ครับผม
ล่างตัวเดียวเน้นๆนี่มาเก้าตัวนี้ เรียกว่าเก้าเก้ามันถีบเก้าไว้แล้วเอาหกก็ใส่หกเก้า
ครับ อืม ครับปู อืม
ไฮโลสั้นบนนี้เด้อ
<laughs>
ไฮโลสั้นบนนี้เด้อเก้าเด้อ
ครับปู เจ็ดนี่หลักสิบบนเล่นมาปู
แต่มันแต่เมื่อได้ขันบ่เทียบปูเก้าถ่ายแน่นอน
ครับ
เก้าถ่ายลัง
ค่ะปู่
เก้าท้ายล่างติปู
โอ้ครับปันยัง
อืม เจ็ดหลักสิบบน
โอ้ยนี่นี่คือกันนี่
ปูเน้นเจ็ดแปดกับเจ็ดสี่บ่
เออเจ็ดแปดเจ็ดทีเด้อ
ครับมีเจ็ดหกนั่นพี่น้อง
ซุ่มนี่ เออ
เจ็ดหาเจ็ดเก้านี่ตัดไปบ่มีหาบ่มีเก้า
บ่บ่มีหามีเก่าเด้อ
ครับอืม
เสียแล้ว
หลัก หลักร้อยเจ็ดแปดเก้า
บ่เฮ็ดแล้ว เลขเจ็ดตัวบ่มีบ่มีศูนย์บ่มีหาบ่มีเก่าเด้อเลข
ครับ
สูตรบนสูตรนี่
อืม
บ่มีผิดจักเทื่อ
ครับท่านผู้ชม ราคาเหล็ก เหล็กวิ่งจากลูกสาวปูกทมกับหกกับเจ็ดได้พี่น้องเด้อ
หกกับเจ็ด
หกกับเจ็ดครับผม
ล้านเปอร์เซ็นต์ไป
อืมปูว่าเจ็ดนี่ ครับมาได้ทั้งบนทั้งล่างมาปู
ล้าน เออนี่แต่ว่าเอาตัวนี้แหละหกเก้าเนี่ย
อ่า ล่างเอาหกเก้าบนเจ็ดแปดเจ็ดสี่
เออท่านนั่น
ครับท่านผู้ชมลักลอยกับจับใส่ครับมีเจ็ดมีแปดมีเก้านะพี่น้องเนาะ ครับปูเน้นย้ำให้คัก ล่างหกเก้าคู่เดียว
มีเท่านั้นแหละบ่ได้ให้หลายคู่ดี
นี่ครับ หกเก้าคู่เดียว เนาะปูเนาะกับบ่ได้เปลี่ยนแปลงที่แรกเนาะปูเนาะ
ๆบ่บ่มีเปลี่ยนแปลงเลยคือเก่ามาตลอด
ครับ แล้วก็เลขวิ่งลูกสาวปูจากกทมกะหกกับเจ็ดด้วยพี่น้องเด้อนะครับเนาะ ครับเอากราบขอบคุญขอบคุณปูไก่มือแล้วเนาะปูเนาะ
เลข เลขเข้ากันอยู่สองสองสูตรแล้วเข้ากันกันตัวเดียวกันเลย
ครับปู อืม
เลขบน
เด็กบนที่ปู
เข้ากันสองสูตร
สองสูตรเลย ครับ
คือปูว่านะ
อืม
นี่สูตรนี่
สูตรนี่โอ้
สูตร
ครับเดี๋ยวมีเจ็ดนะปูเนาะ อืม
เห็นบ่มุนเห็นบ่มันไม่ออกมา
ครับ
หน้ากระดาษเก่านี่เต็มมัดว่าท่านผิดมันมาผิดทีเดียวอัน
อืม
ทีเดียวเท่านั้นอยู่นี่
ครับ
ออกมา มันก็ออกมา
เอา
มาตัวนี้
ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะพอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ